การมีกิจกรรมทางกายไม่เพียงพอ เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด สถานการณ์ด้านสุขภาพของสามเณรไทยพบว่ามีภาวะเริ่มอ้วนและอ้วนเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้ยังพบภาวะอ้วนลงพุงจากการฉันอาหารและเครื่องดื่มไม่ถูกหลักโภชนาการ รวมถึงขาดการบริหารกายที่เพียงพอ เนื่องจากสามเณรต้องมีความสำรวมและปฏิบัติในสถานที่ที่เหมาะสม ทั้งนี้เพื่อขับเคลื่อนธรรมนูญแม่บทโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษา พุทธศักราช 2565 พระภิกษุ สามเณร และบุคลากรในโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษา ในฐานะผู้นำด้านสุขภาวะของชุมชนและสังคม จึงจำเป็นต้องมีความรอบรู้ด้านสุขภาพตามหลักวิถีพุทธ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีร่วมกับชุมชนและสังคม รวมทั้งมีการบริหารกายที่เหมาะสมและเพียงพอต่อการมีสุขภาพที่ดี
การบริหารกายของสามเณรคงอยู่ในระดับเบาถึงปานกลาง เนื่องจากความเหมาะสมของสมณเพศ โรงเรียนพระปริยัติธรรมจึงมีแนวทางการบริหารกาย โดยแบ่งเป็นทั้งหมด 4 ช่วง คือ ช่วงก่อนมาโรงเรียน ช่วงก่อนเข้าเรียน ช่วงเย็นหลังเลิกเรียน ช่วงวันหยุดเรียน โดยมีแนวทางการบริหารกาย ดังนี้ ช่วงก่อนมาโรงเรียน สามเณรที่ศึกษาอยู่ในโรงเรียนพระปริยัติธรรม ทั้งที่พักอยู่ในโรงเรียน และพักอยู่ที่วัด ในช่วงเช้าก่อนมาโรงเรียน ควรมีกิจวัตรในการเดินบิณฑบาตอย่างน้อย 30 นาที หรือหากไม่มีการเดินบิณฑบาต ควรมีกิจกรรมในการเดินเร็วในโรงเรียน หรือวัด ซึ่งจะถือเป็นกิจกรรมทางกายระดับปานกลาง และควรทำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ช่วงก่อนเข้าเรียน เนื่องจากสามเณรจำเป็นต้องนั่งเรียนหนังสือเป็นระยะเวลาหลายชั่วโมง จึงควรมีการทำกายบริหารเพื่อสุขภาพที่ดีและเหมาะสม เช่น การฝึกหายใจเพื่อให้ร่างกายรับอากาศหรือออกซิเจน เริ่มจากยืนตัวตรง แยกเท้าห่างประมาณช่วงไหล่ แขนอยู่ข้างลำตัว จากนั้นประสานมือ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นด้านบนอย่างช้าๆ พร้อมสูดหายใจเข้าจนแขนตึง และอยู่เหนือศีรษะ จากนั้นยกแขนลงด้านหน้าช้าๆ พร้อมหายใจออก ปฏิบัติประมาณ 5 ครั้ง การยืดเหยียดกล้ามเนื้อสะบัก เริ่มจากยืนตัวตรง แยกเท้าห่างประมาณไหล่ แขนอยู่ข้างลำตัว จากนั้นยกแขนขวาพาดมาทางไหล่ซ้าย แขนซ้ายออกแรงดึงแขนขวาเข้าหาลำตัว ค้างไว้ประมาณ 15-20 วินาที สลับข้าง การยืดเหยียดกล้ามเนื้อขาด้านหน้า เริ่มจากยืนตรง หันหน้าเข้าหาเก้าอี้ จากนั้นให้งอเข่าซ้ายชี้ลงพื้น นำส้นเท้าซ้ายเข้ามาชิดก้นให้มากที่สุด ใช้มือซ้ายจับข้อเท้าซ้าย ค้างไว้แล้วเกร็งก้น ขาข้างที่งอเข่า ห้ามชี้ไปด้านหน้า มือขวาจับที่เก้าอี้ เพื่อประคองการทรงตัว เพิ่มการเกร็งก้น ค้างไว้ 15-20 วินาที สลับข้าง ช่วงเย็นหลังเลิกเรียน เป็นช่วงเวลาที่สามเณรจะกลับที่พัก และมีช่วงเวลาพักผ่อนหลายชั่วโมง ทางโรงเรียนหรือวัด จึงควรมีกิจกรรมให้สามเณรปฏิบัติในช่วงเวลานี้ เพื่อให้สามเณรได้เคลื่อนไหวการทำกิจวัตรอย่างน้อย 30 นาที เช่น การทำความสะอาดบริเวณวัด การกวาดลานวัด และทำกิจวัตรส่วนตัวของสามเณรเป็นต้น นอกจากนี้ หากมีเวลาว่าง ควรฝึกให้สามเณรมีการบริหารกายที่สร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ เพื่อให้สามารถทำกิจวัตรประจำวัน โดยการบริหารกายในที่พักหรือกุฏิ โดยมีกล้ามเนื้อที่ควรบริหาร เช่น กล้ามเนื้อคอ เริ่มจากนั่งขัดสมาธิตัวตรง มือทั้งสองข้างวางบริเวณต้นคอด้านหลัง จากนั้นเงยศีรษะไปด้านหลัง ใช้มือประสานกันบริเวณท้ายทอย แล้วออกแรงดันไปด้านหน้า โดยเกร็งลำคอ ต้านกับมือที่ดันไปด้านหน้า แล้วจึงกลับมาอยู่ในท่าเริ่มต้น ปฏิบัติต่อกัน 8-12 ครั้ง ทำ 2-3 เซต แล้วค้างไว้ 15 วินาที พักระหว่างเซต 30 วินาทีถึง 1 นาที ปฏิบัติ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ กล้ามเนื้อไหล่ เริ่มจากนั่งบนเก้าอี้ เท้าวางพื้นห่างกันประมาณช่วงไหล่ เข่าทั้งสองข้างวางห่างกันเล็กน้อย และให้ชี้ตรงไปข้างหน้า ขนานกับแนวลำตัว หลังตรง จากนั้น ยกดัมเบลหรือขวดน้ำ มือคว่ำ ยกจนแขนขนานกับพื้น ซึ่งแขนไม่สูงกว่าระดับหัวไหล่ ใช้เวลา 1-3 วินาที ต่อการยก 1 ครั้ง ปฏิบัติข้างละ 8-15 ครั้ง ใช้น้ำหนักที่ยกต่อเนื่องไม่เกิน 15 ครั้ง ปฏิบัติ 2-3 เซต พักระหว่างเซต 1 นาที กล้ามเนื้อแขนท่อนล่าง เริ่มจากคว่ำมือลง โดยในมือถือถุงทรายหรือวัตถุที่มีน้ำหนักประมาณ 0.5 กิโลกรัม เช่น ขวดใส่น้ำ จากนั้นให้ค่อยๆกระดกข้อมือขึ้นให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ค้างไว้ 2 วินาที แล้วค่อยๆกระดกข้อมือลงในทิศทางตรงกันข้าม ค้างไว้ 2 วินาที ปฏิบัติข้างละ 20 ครั้ง ทำทั้งหมด 2-3 เซต พักระหว่างเซต 1 นาที สลับข้าง ช่วงวันหยุดเรียน ช่วงวันหยุด สามเณรส่วนใหญ่จะมีเวลาในการพักผ่อนเป็นระยะเวลานานขึ้น ดังนั้น การบริหารร่างกาย จึงควรใช้กิจวัตรประจำวันให้นานกว่าวันที่ไปเรียนหนังสือ เช่น การบิณฑบาต การทำความสะอาดบริเวณวัด หรืองานอื่นๆที่ต้องออกแรง และอาจเพิ่มการบริหารกายที่หนักขึ้นประมาณ 20-30 นาที เช่น การเดินเร็ว หรือการกระโดดเชือก เท่านี้ก็เพียงพอต่อการใช้พลังงานของร่างกายในแต่ละวันของสามเณร นอกจากนี้อาจเพิ่มการบริหารกายแบบแอโรบิก เพื่อพัฒนาระบบหายใจ และการไหลเวียนเลือด และการบริหารกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออีกด้วย นอกจากนี้ควรมีการปรับพฤติกรรมการฉันอาหาร ควรลดอาหารทอด อาหารที่มีไขมันสูง ประเภทแป้ง ขนมหวาน ควรเพิ่มอาหารที่มีกากใยสูง เช่น ผักและผลไม้ รวมถึงลดจำนวนการฉันขนมกรุบกรอบ น้ำอัดลม น้ำผลไม้ เพราะมีปริมาณของน้ำตาลสูงมาก ขณะที่กิจวัตรประจำวันของสามเณรมีการเคลื่อนไหว ออกแรงน้อย ทำให้ใช้พลังงานจากอาหารได้น้อย จึงทำให้มีการสะสมในรูปของไขมันตามร่างกายเป็นจำนวนมาก
นอกจากนี้เพื่อลดพฤติกรรมเนือยนิ่ง สามเณรควรลุกเดินเคลื่อนไหวร่างกายทุกๆ 1 ชั่วโมง และควรมีการบริหารกายสะสมให้ได้อย่างน้อย 60 นาทีต่อวัน ร่วมกับการบริหารกล้ามเนื้อให้แข็งแรงอย่างน้อย 3 วันต่อสัปดาห์ และหมั่นยืดเหยียดกล้ามเนื้ออย่างสม่ำเสมอ อย่างไรก็ตาม สามเณรแต่ละรูปย่อมมีสมรรถภาพทางกายที่แตกต่างกัน จึงควรได้รับการตรวจคัดกรองสุขภาพ เพื่อเลือกการบริหารกายที่เหมาะสมต่อไป